บทที่เจ็ด อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัตถาเทระมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดสวากขาโตภควตาธัมโมสันทินติโกอากานิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ บทที่เก้าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยัตติตังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโภเสทิจิตติเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุขาวูปสเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปัสเมนตุเต จบที่หนึ่ง บทที่เจ็ดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทระมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดสวากขาโตภควตาธัมโมสันทินติโกอกานิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ บทที่เก้าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติตังจตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจามหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสทิจิตติเทโวเยสะโคปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกัน ทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะท่านนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปริลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสตินะนาสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเตจบที่สอง บทที่เจ็ดอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทระมนุสสานังพุทโธภควาตี บทที่แปดสวาคาโตภควตาธัมโมสันทินติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ บทที่เก้าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยัตติตังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญังเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะ ปะโพตัญจามหาราชาตวังมังโพสัตตุโนทีปังกาเลเทโวสุโพเสทิจิตติเทโวเยสักโคปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนัง พหูชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสัพเพ พยาวูปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทถวาสพเพโลคาวูปสเมนตุเต จบที่สาม